เสียอาการหนักมาก เข้มมุกดา ถูกรุกหนัก ถามตรงๆ เป็นแฟนกันหรือเปล่า กระแสความฮอตจิ้นและฟินของพระเอกนางเอกจากละครเรื่องโซ่เวรี อย่างเข้มหัสวีร์และมุกดา นรินทร์ลักษณ์ มาแรงจนทะลุออกมา ถูกแฟนๆ หลายคนเชียร์หนักๆ ให้ทั้งคู่รักกันนอกจอ งานนี้พิธีกรตัวแม่ของวงการบันเทิงอย่างแจ็คกะรีนไทยรัฐทีวี ได้คิวของทั้งคู่มานั่งขึ้นรถในรายการแจ็คกะรีน Drive Thru พร้อมกับยิงคำถามที่ทำให้ทั้งคู่เสียอาการหนักมาก เขินจนดูออกได้เลย ซึ่งหนึ่งในนั้นมีคำถามว่า หลายคนเชียร์ให้เป็นแฟนกัน ซึ่งเข้มได้ตอบว่า ก็น่ารักดี เราก็ว่าเราก็น่ารักดี ทางด้านมุกดาก็ตอบว่า ก็น่ารักดีค่ะ เวลาอยู่ด้วยกัน เราก็คุยกันปกติ เราจะมีโมเมนต์ที่จะสนิทกันมากขึ้น มันเป็นมุมที่คนอื่นไม่เห็นไงคะ เหมือนเวลาเราสนิทกับใคร เวลาเรานั่งคุยเราก็จะเห็นความสนิทอยู่แล้ว มากกว่าคนที่เราไม่สนิท ก่อนที่เข้มหัสวีร์จะตอบคำถามนี้ต่อว่า มันด้วยตัวเราไปอินกับตัวละครค่อนข้างเยอะ และเห็นถึงการดูแลผู้หญิงของเขา ซึ่งก่อนหน้านี้เราอาจจะเป็นผู้ชายแบบดิบๆหน่อย จะ take care ยังไม่เก่งนัก แต่ก็ดูแลได้ พอเราไปดูตรงนั้นมา เวลาที่เราอยู่กับมุกดา มันเกิดจากความเคยชิน แล้วเป็นสิ่งที่อัตโนมัติที่เราได้ดูแลเขา คำตอบน่ารัก ฟินๆ และการเสียอาการของทั้งคู่ มีให้ชมในรายการแจ็คกะรีน Drive Thru รับรองแฟนๆ ได้ยิ้มแก้มแตกตามแน่นอนจ้า เรามาดูภาพความสดใสน่ารักของทั้งคู่ พร้อมกันนะคะ